www.boxoftool.com 081-576-8675 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลองเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi TU43 นะครับ ตัวของแท้นะครับ รูปทรงก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะฮะ ในรายละเอียดที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ มีเป็นร้อยครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเบิกมาให้อีกได้ แม็ก เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ตัวหนึ่งนะฮะ ฟังเสียงนะครับลองเลย นิ่มครับเสียงนิ่ม ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็น อุปกรณ์ที่แถมมานะครับเราก็จะแถมดับเครื่องเลยเนาะ นี่นะฮะ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะ